สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเยี่ยมน้องโซ่นะคะจริงๆนี่ชื่อใจเลย
ครับผม ชื่อจายครับนี่คือ
อ่า
ชื่อในบทละครเวทีเรื่องว้าวุ่นนะครับผม
นั่นเองนะคะ อันนี้มาเยี่ยมก่อนซ้อม เพราะว่าเห็นเพื่อนคนอื่นกำลังฝึกนับเลขกันอยู่เลย
<laughs> ตอนนี้รออยู่ครับ
<laughs> ค่ะ
รอให้คนครบแล้วก็จะเริ่มซ้อมแล้วครับ
อ่าซ้อมกี่วันแล้วคะ
ซ้อมมาสองวันแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกสนุกครับ
อ่า
เวลาซ้อมเราจะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของพวกพี่ๆ
อ่า
ที่มาเล่นละครเวทีเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ
ค่ะ อ๋อเหรอคะก็จะมีการเขาเรียกเวิร์กช็อปเนาะ
ใช่ครับผม
เต็มที่เลยค่ะยากไหมคะมาละครเวที
ยากไหมเขาก็ยากพอสมควรแล้วครับ เพราะว่าแบบ มันคือมันต้องเล่นสดครับ แล้วแบบผิดพลาดไม่ได้เลย
อ่า ค่ะ
ถ้าผิดพลาดคือล่ม
ลง <laughs> โดนด่าด้วย
<laughs> ครับผม
ค่ะแต่ว่าเรื่องภาษาเรื่องเนอร์ดิหลายคนเป็นห่วงว่าเอ๊ะในละครเวที
คือต้องบอกก่อนครับว่าเรื่องนี้มันเป็นแบบเกี่ยวกับ comedy
ค่ะค่ะ
เพราะว่าพูดเหน่อไม่เป็นไรครับแต่ก็จะพยายาม
อืมอืม
พูดให้เหน่อน้อยที่สุดครับผม
อ่าค่ะก็คงจะ ได้ดูได้แบบฝึกฝนกัน
ใช่ครับ
อืมค่ะแล้วเห็นบอกว่าไม่สบายอยู่เป็นไงบ้างคะ
ไม่สบายครับ ช่วงนี้ป่วยครับ รู้สึกว่าแบบ เหมือน
อ่า
ไม่รู้เกี่ยวกับอากาศหรือเปล่าฝนตกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่า โดนตากฝนนี่ครับ ก็เลยป่วย
อืมป่วยเหมือนกัน
ปวดเนื้อปวดตัวครับ
ป่วยเหมือนกัน
<laughs> นักข่าวป่วย
เซ็ง ดาราก็ป่วย
ดาราก็ป่วยครับ ช่วงนี้ยังไงก็
ป่วยหมดเลย
ดูแลสุขภาพกันด้วยครับผม
เซ็งอ่ะป่วยแล้วมันหงุดหงิดแต่พี่โซ่
รู้สึกว่าไม่สบายเนื้อสบายตัวครับผม
ค่ะไปโรงพยาบาลมานี่คะ
ไปครับ
ไปนอนมา
ไม่นอนครับ
เอาละคะ
หมอไปตรวจเลือดครับว่าเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้ไข้เลือดออกระบาด
ถ้าเป็นแล้วบอกด้วยนะติดกันแน่เลยอ่ะ
ครับผม
ผอมลงนิดนึงนะคะ
ผอมครับ เพราะว่าป่วยแล้วครับ เลยไม่ได้กินข้าวเย็นครับ กินไม่ไหว
ค่ะ เออ
มีวันหนึ่งครับ ลุกไม่ขึ้นเลยครับ ปวดหัว
เหรอคะพี่ก็ป่วยเหมือนกัน
ปวดแล้วครับ
เป็นโรคตุ๊ด
<laughs>
ไม่หายสักทีนะพี่โซ่เครียด
เดี๋ยวก็หายพี่แจ๊ค
อ๋อ
<laughs>
แล้วมินิคอนเสิร์ตกับพี่เนสล่ะคะจะจะกลับมาทันไหม
ทันครับเน็ตกลับวันที่หกกลางคืนครับ
อ่า
วันที่เจ็ดก็ลุยเลย
เอาเหรอคือ plan กันมาแล้ว
แผนไว้แล้วครับ
ค่ะมินิคอนเสิร์ตนี่แหละจะเป็นจะเป็นข่าวกันไหมอะ
ก็
ได้ยินข่าวอยู่ใช่ไหม
ข่าวอะไรครับ
ข่าวว่าแบบโซ่เนสอะไรเงี้ยกิ๊กกันใบโกดเงี้ย
อ๋อ เพื่อนกันครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ รักกันดีครับเป็นเพื่อนกัน
ค่ะกลัวใบเข้าใจผิดไหมคะ
ไม่กลัวครับ ถ้า
อ่า
ถ้ากลัวผมแอบทำเงียบๆดีกว่า
พี่โซ่ตอบยังไม่ดีนะคะแล้ว ค่ะอ่ะก็ช่วงนี้ก็มาทุ่มกับละครเวทีตลอดเลย
ครับทุ่มกับละครเวทีครับ
ค่ะแล้วงานอื่นๆของพี่โซ่นะคะ
งานอื่นก็ ก็มีมินิคอนครับ แล้วก็ อ่าละครเวทีแล้วก็มีพิธีกรครับ
เออ
แต่ว่าเร็วๆนี้จะเปิดตัวแล้วครับ
ค่ะละครเวทีได้ดูกันตอนไหนคะพี่โซ่
ละครเวทีเดือนกันยายนครับ
อืมกี่รอบยังไงไงบ้าง
เล่นเก้ารอบครับ
อ่า
รวมรอบสื่อสิบรอบครับผม
ค่ะเห็นบอกว่าแฟนคลับก็แบบซื้อบัตรกันเลยเรียบร้อยแล้ว
ซื้อเรียบร้อยจองเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมไปดูเลย
ค่ะ เตรียมไปดู
มีหลายคนครับ
ค่ะมีพี่ต้อน
พี่ต้อนนี่สุดยอดครับ มีพี่คชานี่ก็โหสุดยอด
อ่า ค่ะรวมทั้งพี่โซสุดยอดไหมคะ
ก็ ไม่ครับ
สู้เขานะจะรอดไหม
ครับผม
อ่ะฝากถึงแฟนคลับเลยค่ะให้แบบติดตามเชียร์ละครเวทีหน่อย
ฝาก ครับก็ฝากด้วยนะครับ ละครเวทีวาวุ่นนะครับ สองพันสิบสาม
ค่ะ
อะไรนะ ซีนย้อนยุคแต่มุกทันสมัยครับผม แล้วก็ฝากมินิคอนครับ
เออ
โซเน็ตวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับ
ค่ะ
รับรองครับ สนุกแน่
ค่ะสู้ๆเขานะคะหายป่วยไวๆด้วย
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ค่ะ พี่หญิงก็ลงมาหาเลย ใช่คือตอนแรกจะมา